สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้พามาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ เป็นวันที่เน้นเรื่องของความสุขความรักความสวยงาม และการประสานงานดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณบ่งบอกถึงเสน่ห์ศิลปะ และความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดผลเป็นรูปธรรม และนำมาซึ่งความเจริญ วันนี้คุณจะรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายเป็นพิเศษมีแนวโน้มที่จะได้รับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้างการติดต่อประสานงาน หรือการเข้าสังคมจะนำมาซึ่งประโยชน์ และโอกาสใหม่ๆ คุณอาจได้ใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่สร้างสรรค์ หรือการเสริมสร้างความสวยงามให้กับตนเองและสิ่งรอบตัว อย่างไรก็ตามด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์คุณอาจจะใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงหรือซื้อของที่อยากได้มากเกินไปควรระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน และวางแผนการใช้จ่ายให้ดีการรักษาสมดุลระหว่างความสุขส่วนตัว และการเงินเป็นสิ่งสำคัญครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร